เอาละครับสวัสดีครับผมเจอผมอีกแล้วนะครับผมป้อมนะครับผม ใครที่ไม่เคยเข้ามาดูยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะมีคนถามว่าพี่ครับ พี่เล่นอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันพี่ไม่เป็นบ้าไปก่อนหรือไงครับเนี่ยพี่ก็บอกไปว่า ไม่หรอกจ้ะน้องพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เล่นไปได้ยังไงพราเซ วันนี้ของวันนี้กดคลิกขวามีอะไรบ้างมีหมอกโอเคหมอกจางๆแล้วทำนายทายทัก อือฮึ Scaring Off เป็น วันที่ Depression เข้า รายการทำอาหารพุดดิ้ง ทำพุดดิ้ง พี่ขอบอกเลยว่าพี่จำไม่ได้เหมือนกันว่าเวลานี้พี่เล่นไปถึงไหนแล้วและพี่ก็ไม่รู้ด้วยว่าพี่เล่นอะไรไป สวัสดีจ้าคุณยาย คุณยายเอาอะไรให้ผมหรือครับเร็วสิคุณยายเร็วอย่าช้าเลยอย่าช้า ไม่ใช่อย่างนั้นสิครับ โอ๊ย ขอบคุณมากคุณยายคุณยายให้อะไรผมมาครับเนี่ย Golden Pot Garden Pot ขอบคุณครับ สวัสดีจ้าป้า อย่างว่านี่ใครนายอำเภอคุณกุสคุณกุสสวัสดีคุณกุส รอสักประเดี๋ยวนะจ๊ะ โอ้ช้าหน่อยจะ5 นาทีนะ แล้วหม้อก็ไหม้กันทีเดียวเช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 ียว ผมไม่ได้เล่น Stardew Valley นี่มานานมากเลยเกือบโอ้กี่ปีแล้วเนี่ยหลายปีแล้วนั่นนะ พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าผมจำไม่ได้ว่าผมเล่นถึงตอนไหนแล้วด้วยเฮ้อ มินิจักบอง ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า โอเคจดหมายมีอะไรบ้างหิน ผมพูดเลยว่าผมนั้นไม่รู้เลยว่าผมกำลังทำอะไรอยู่ เราต้องจัดแจงสิ่งของให้เรียบร้อยเสียก่อน การตกปลานั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่เหมือนกัน นี่ฉันทำอะไรอยู่เนี่ยอะไรวะอ๋อนี่ หมู่บ้านถนนสปา ความกว้างใหญ่ของขุนเขาผมต้องเดินขึ้นนี้แล้วออกขวาแล้วก็เลี้ยวไปที่ เหมือง โอเค ผมพร้อมแล้ว เรียกได้ว่า โอ้เย่ ผมกลับเข้าบ้านก่อนเพื่อจะวาง อะไรสักอย่างไว้ นั่นจิวางอะไรฟะเนี่ย มึงทำอะไรของมึง วางยังไงวะของ อ๋อไว้ตรงนี้อ่ะ ใช่ปะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะวางไว้ตรงไหนดี เนื้อที่บ้านของผมนั้นมีจำกัดจำเขียดกันเหลือเกิน ไว้ข้างที่นอนคงจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ เพลงโหลดเกม โอเค เรามาลุยกันดีกว่า สวัสดีเจ้าหมาน้อย ผมพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าผมนั้นไม่รู้ว่าผมเล่นถึงไหนแล้ว มีอะไรเก็บได้ก็เก็บไปก่อนแล้วกัน เข้ามาในแคมป์ของ คนยากไร้ ผมต้องให้รางวัลจากเขาอยู่แล้ว ผมเจอใครผมต้องให้ของขวัญเขา ผู้ความชอบของเขานั้นเป็นสิ่งที่สวยงาม ก็ว่ากันไป นี่อะไรฟะเนี่ย แล้วเราก็ลงเหมืองกันดีกว่า โอ้ผมลงเหมืองถึง120แล้วเหรอนี่ ผมแทบจะจำไม่ได้เลยว่าผมลงไปถึง120แล้ว ป่ะ เอาจริงผมจำไม่ได้จริงว่าผมลงถึงชั้นไหนผมค่อนข้างสับสนสุดๆไปเลย อันนี้ผมจะทำอะไรต่อเนี่ยเอาใช่คุณ เดี๋ยวใช้นี่ปะวะ เอาจริงผมจำไม่ได้เลยว่าผมทำอะไรอยู่นี่ ต้องลงไปชั้นไหนปะ สัก115ป่าวะ พัดโถ ใจเย็นสิคุณทำอะไรผมเนี่ย จะทำผมเอ้ย เอ้ยโอ้พระเจ้านี่มันเกิดอะไรขึ้นกับผม เกือบไปแล้วผมเกือบจะตายแล้วเนี่ย อีกแค่ชั่วเสี้ยววินาทีผมอาจจะกลับบ้านเก่าได้ เรียกได้ว่า พื้นที่ผาสลวน นี่มันคืออะไรกัน วันนี้รัก เพราะ 2 PM นี่ว่าจะเปิดแล้วนี่ เปิดตอน 2 PM รออีกสักแป๊บนึงก็ถึง 2 PM แล้วถึงบ่าย2เอาชิบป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 ิบนี่อะไรเนี่ย อเดะ เออเดะ เนี่ยคนเราเนี่ย ไปเลยได้อะไรมามั่งฟ้าไม่รู้เหมือนกัน มีลืมกันบ้างครับไม่ได้ตกปลานาน ชิคเคได้ปลาเริ่มเทิมเลย เฮ้ยเดี๋ยว เอางี้เลยเหรอแลกกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ กิ่งไม้อันโหดร้ายของผมนั้นทำให้ผมต้องทิ้งถังขยะ จุบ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 จุย อ๋อฮะผมควรจะต้องให้ของขวัญเขาสักเล็กน้อยเพื่อที่จะ เป็นประสบการณ์แห่งชีวิต มีอาวุธอะไรบ้างที่ผมใช้แล้วดีขึ้นมั่งเนี่ย Space Boot Sneaker เดี๋ยวนะอาวุธที่เราใช้ตอนนี้คืออะไรฟะ นี่คืออาวุธที่แรงที่สุดแล้วนะจ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับผมเนี่ย ผมแทบจะจำไม่ได้เลยว่าผมเล่นอะไรไปบ้าง ข้างล่างนี่เป็นอะไรจาจ้ามอสโอเคลงไปที่จาจ้ามาร์กันเถอะ ฉันจำไม่ได้เลยว่าฉันเล่นอะไรไป นี่คืออะไร อ๋อ นี่คืออะไรที่ โอ้อันนี้ไปสามารถเลือกไปที่เมืองได้ โอเค เยี่ยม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  ผมกำลังทำอะไรอยู่ ผมไม่รู้เลย โอ้ รับเขตอุปกรณ์ อิริเดียม นี่ฉันไม่ทำอะไรตรงนี้ดิฉันไม่เข้าใจเลยจริงเลยพ่อโผสิ ห้องหนังสือฮะ ผมเอาอะไรฮะคุณเดียวเนี่ย Abigail to keep to week อ๋อให้ไป2แล้วนี่ฝาก นี่มันของสะสมมากมายมหาศาลเลยดีว่า ของใครฟะเนี่ย อ๋อของตัวเองนี่ฝาก ชาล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 า อ่านความรู้ซึ่งแบบว่าอ่านผ่านๆนะครับผมแบบ ตามวัฒนธรรมของประเทศเรา อ่านเดี๋ยวติดอะไรอ่ะ อ่านผ่านๆยังห่วง ผมเก็บอะไรดีเนี่ยแหวน แวมไพร์ลิงกับแมกเนต กับแหวนนาปาล์ม แหวนโหดชีฟ นี่ผมอยู่ในเมืองแล้วซึ่งผมกำลังงงอยู่ว่าผมทำอะไรต่อไปดีผมจะไปชายหาดดีไหมไปชายหาดดีกว่า ไปชายหาดดีกว่าชายหาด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 ไปยังไงวะชายหาด ชีวิตสับสนครับ นี่มันบ้านใครกัน สวัสดีตอนเย็นนี่ตอนเย็นแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห5 โมงแล้วเย็นเลย ให้มาครับ ผู้ใหญ่บ้างครับผู้ใหญ่บ้างอุ้ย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  สวัสดีครับวิลลี่วิลลี่ให้ครับ การให้เป็นสิ่งที่ดีนะครับเราอาจจะไม่ได้สิ่งตอบแทนกลับมาแต่ทุกอย่างก็เป็นสิ่งที่ดี วาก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 า นี่ฉันมาอยู่ไหนเนี่ย มันต้อง ตกปลาอะไรได้สักอย่างหรอปะ เฮ้ย ได้แล้วเฟ้ย โอ้ปลาตัวนี้มันไม่ธรรมดา มันเป็นปลาอะไร เฮ้ย ฉันต้องชนะให้ได้ ได้อะไรมา
เจได้ทูน่ามาแล้วครับผม
โคตรเจ๋งเลยได้ทูน่ามาด้วย ปลาที่
อ๋อปิดซะเร็ว กลับบ้านดีกว่า
ผมหนึ่งนะครับผมทุกคน เอาจริงนี่จำไม่ได้จริงนะเนี่ยว่าเล่นถึงไหนแล้วเนี่ย ประตูล็อกอุ้ยฟลูด้วยฟลู อ๋อฮะนี่อะไรอ่ะวีเจพาราไดคืออะไรฟะ กุ้งหอยปูปลา
นายจะมาอย่างนี้กับฉันไม่ได้นะเฟ้ย
เดี๋ยว โมเมด อ๋อแต่งงานต้องใช้นี่แต่ เพียบ ทรัสขยับ เก็บไปก่อน เก็บของไม่ได้เดี๋ยว ขอเวลานอกครับ คืออะไรของเองวะเนี่ยคืออะไรบอกฉันที อากาศมันเริ่มมืดแล้วเราต้องรีบกลับสิเนี่ย
ฉันจะเอาทูน่าไปทำอะไรดีนะ เอากุ้งกลับไปสักตัวดีกว่า
นั่นใครนะ โอ้ไม่ต้องกลัวนะอบิเกล ผมอยู่ตรงนี้แล้ว What happened เกิดอะไรขึ้น ลูกเซส แต่ฉันกลัว ฉันจะปกป้องคุณเอง You safe with me. ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยฉันจะพูดสิ่งนี้ออกมา มันช่างเป็นเวลาที่เนิ่นนานเหลือเกินอาบิเกล มีการจูบกันเกิดขึ้นแล้วนะครับผม นี่คือความรักอันที่แสนหอมหวาน สุดจริงกระดิ่งแมวน้ำ ตัวสองคนพร้อมกันเลยทีเดียวเชียว ลูคัสฉันเซอร์ไพรส์มาก มันเป็นค่ำคืนที่แสนสวยงามจริงๆ ฉันอยากจะให้เธอดูอะไรตรงนี้ ดูสิ มันช่างเป็นอะไรที่สวยงามมาก มันสวยงามใช่ไหมล่ะ เวลานี้เป็นเวลาที่ฉันรู้สึกว่า ลูคัส ไม่มีอะไรหรอก และนี่คือรักสามเศร้าของ อาบิเกลและมารุนะครับผม นี่ตู่วานเสน่ห์ใครไปบ้างวันนี้จำไม่ได้เลยจริงๆเพราะว่าเซ่ โอ้เป็นคำเตือนที่สวยงามจริงเลย นี่ตู่จะได้กลับบ้านไหมเนี่ย ทำไมก็ตายนี่นะ ตายสักก็ตาย โอ้หนังสือหายาก เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ถึงบ้านแล้วโว้ย เดี๋ยวถึงบ้านได้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เรามีแปลงนี้ด้วยเหรอเนี่ย เอาจริงคือจำไม่ได้จริง หลับกันหมดแล้ว ได้เวลาหลับแล้วครับเซ นี่ถือเป็นการ save ครั้งแรกในรอบหลายปีที่ผ่านมาของผม และผมจะได้เริ่มเล่น Stardew Valley อีกครั้งหนึ่งใครที่ชอบชื่นชอบชื่นใจทุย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 พูดไม่รู้เรื่องนะใครที่ชอบก็ยังไงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากนะครับ stardew valley
ทำอะไรดี Vegetable Stew
นี่มันต้องอย่างนี้อาหารที่เรียกว่าสุดยอดที่สุด มีปลาด้วยมีข้าวทำมากิซูชิแม่งเลยจบเรียบร้อย หิมะตกแล้วพระเจ้า เฮลูคัส ฉันจะวูชิปเปอร์ แปลงของเรามันใหญ่โตขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย นี่เราสร้างอะไรกันเนี่ยมันช่างอะไรเกิมต้อยอะไรก็ต้อย เดี๋ยว โอ้เห็ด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 ใช่ไหมนะ นั่นอะไรอ่ะ อ๋อชิป ความสัมพันธ์ อาบิเกล มี girlfriend 2 คนพระเจ้า นายทำโอ้นี่ก็ girlfriend นี่ก็ girlfriend อเมริกา girlfriend girlfriend กันหมดเลยครู ไอ้ เอมิลี่เอมิลี่โสด